เขาเชื่อกันว่าแป๊บเดียวเหี่ยวหาย เขาเชื่อถูกต้องจริงๆนะเพราะมันแค่5นาทีอ่ะ
คะคุณยาว ได้ไหมคะ
ตอนนี้เซรั่มสามรอบหรือยังคะสามรอบแล้ว
พอ อย่างน้อย3รอบ
สามรอบใช่ไหมคะพี่ตุ้ย
3รอบอย่างน้อย3รอบถ้า5ได้ไหม10ได้ไหมคะคุณตุ้ย ถ้าผิวธรรมดาไม่ใช่คนผิวแห้งอยู่บ้านเนี่ยไหนอยากจะตึงทันใจเดี๋ยวจะไปเจอและมันจะมีนัดประชุมเพื่อนมัธยม แล้วยังไงต้องให้เพื่อนตะลึงตึงๆแล้วบวกแล้วมันคนนึงได้750 750มัน
คือจริงๆแล้ว
ใจ
ตรงจุดนั้นเนี่ยถ้าเรามีเวลา
เขาเชื่อกันว่าแป๊บเดียวเหี่ยวหาย เขาเชื่อถูกต้องจริงๆนะเพราะมันแค่5นาทีอ่ะ เขาเชื่อกันว่าแป๊บเดียวเหี่ยวหาย เขาเชื่อถูกต้องจริงๆนะเพราะมันแค่5นาทีอ่ะ